ณหมู่บ้านชนบทเล็กๆ ใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา มีชายหนุ่มผู้กล้า ชื่อว่าอุคตะ เขาเป็นทหารผู้สัตย์ซื่อ มีใจมุ่งมั่นรับใช้แผ่นดิน มีภรรยาผู้งดงาม และจิตใจดีงาม นามว่าวิมลา ทั้งสองใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักและความซื่อสัตย์ต่อกัน เช้าวันหนึ่ง ขณะวิมลากำลังหุงข้าวให้สามี เสียงระฆังประกาศเรียกพล ก็พลันดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน เสียงชาวบ้านตะโกนไปทั่ว เกิดศึกที่ชายแดน เจ้าเมืองประกาศเรียกระดมพล อุคตะวางจอบที่ถืออยู่ทันที ก่อนจะเดินตรงไปหานางวิมลา วิมลาหันมาพร้อมแววตาตื่นตระหนก พี่ พี่จะไปจริงหรือ เมื่อแผ่นดินเรียกหา พี่ไม่อาจนิ่งเฉย หากไม่ไป ใครเล่าจะปกป้องบ้านนี้ให้เจ้า วิมลาน้ำตารื้น รีบคว้าผืนผ้าขาวมาปักชื่อสามีลงบนมุมผืนผ้า พี่ต้องรอดกลับมา นี่คือผ้าพันศีรษะของพี่ จงจำไว้ว่าที่นี่มีคนรอ อุคตะก้มกราบพระ ก่อนจะยกมือแตะหน้าผากภรรยา ข้าสาบานว่า หากยังมีลมหายใจ ข้าจะกลับมา ทหารจากทั่วแคว้นเดินทางรวมพล ชายหนุ่มทุกคนกล่าวคำอำลาภรรยา มารดา หรือบิดา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เส้นทางข้างหน้าจะพาไปสู่เกียรติหรือความตาย วิมลายืนมองหลังอุคตะเล็กลงทุกที นางกระซิบในใจ จงกลับมาเถิด อย่าให้ข้าต้องรอเก้อ เสียงลมพัดผ่าน เสียงพระสวดดังจากวัดไกลๆ ราวกับโลกกำลังอธิษฐานให้ชายผู้กล้าเหล่านั้น ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย หลายเดือนผ่านไป เสียงศึกยังไม่จางหาย วิมลายังคงตื่นทุกเช้า เฝ้ามองเส้นทางที่สามีจากไป หวังเพียงจะเห็นเงาเขาเดินกลับมา แต่ฤดูฝนเวียนผ่าน ฤดูหนาวก็มาเยือน ไม่มีแม้แต่ข่าวสารจากแนวรบ ยามค่ำคืน วิมลานั่งอยู่ลำพังเฝ้าหน้าบ้าน หยาดน้ำตาแห้งลง เหลือเพียงหัวใจที่เริ่มเหนื่อยล้า กระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มพ่อค้าเร่ชื่อสุมิตะ เดินทางผ่านหมู่บ้าน เขามากับรถบรรทุกสินค้าจากเมืองหลวง เสื้อผ้าเขางามสะอาด พูดจาไพเราะ และมักเอาของหวานมาฝากวิมลา สุมิตะยิ้มทุกครั้งที่พบหน้า หญิงสาวผู้โดดเดี่ยวเช่นเจ้า ไม่ควรรอใครที่อาจไม่มีวันกลับมา วิมลาหลบตา เขาเป็นสามีข้า ข้ายังเชื่อว่าเขาจะกลับมา แต่ในใจนางเริ่มเกิดคำถามขึ้นบ้างแล้วว่า หากเขาไม่กลับล่ะ วันต่อมา สุมิตะมาช่วยซ่อมหลังคาบ้านให้นาง ช่วยเก็บฟืน พูดจาอ่อนโยน มองตานางด้วยความห่วงใย คืนหนึ่ง ขณะฝนตกหนัก วิมลานั่งหนาวในกระท่อมที่เพิงไม้รั่ว สุมิตะเดินเข้ามาพร้อมผ้าห่ม ข้าไม่อยากให้เจ้าเหงาอีกต่อไป หากเจ้ายินยอม ข้าจะอยู่เคียงเจ้าไม่ทอดทิ้ง วิมลานิ่ง เงียบไปนาน ก่อนจะเอื้อมมือรับผ้าห่มจากเขา เช้าวันรุ่งขึ้น นางถือผ้าพันศีรษะที่เคยปักชื่ออุคตะไว้ ไปยืนริมแม่น้ำ มือทั้งสองนั้นโยนผืนผ้าลงสายน้ำ ดังจะลบอดีตทิ้งไปพร้อมสายน้ำเชี่ยว ท้องฟ้าขมุกขมัว เมฆดำเหมือนจะร่ำไห้แทนผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยังคงต่อสู้ไกลแสนไกล โดยไม่รู้ว่า ใจของหญิงคนรัก ได้เปลี่ยนไปแล้ว เสียงกลองศึกเงียบลงแล้ว หลังสงครามยืดเยื้อเกือบปี แคว้นแห่งธรรมได้รับชัยชนะเหนือศัตรู ชื่อของอุคตะกลายเป็นหนึ่งในแม่ทัพ ผู้กล้าที่นำชัยกลับมาอย่างองอาจ แม้ร่างจะมีบาดแผล แต่ใจของเขายังคงแน่วแน่ ด้วยหวังเพียงจะกลับไปยังบ้านหลังน้อยที่มีหญิงผู้เป็นที่รักรออยู่ เขาเดินทางกลับพร้อมกองทัพ ผ่านหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่า ชาวบ้านต่างเปล่งเสียงยินดี ทหารกล้ากลับมาแล้ว อุคตะ วีรบุรุษของแผ่นดิน เขากลับมาถึงหมู่บ้านของตนยามเย็น ท้องฟ้าอบอุ่น เหมือนจะต้อนรับลูกชายผู้กลับคืน แต่เมื่อเดินมาถึงบ้าน ประตูที่เคยปิดอย่างแน่นหนา กลับแง้มอยู่ มีเสียงหัวเราะของชายหญิงเล็ดลอดออกมา เขาเดินเข้าไปช้าๆ สายตาเขาพบวิมลาในอ้อมแขนของชายแปลกหน้า เธอสะดุ้ง เงยหน้าขึ้นมองเขา ราวกับเห็นผี อุคตะ ข้านึกว่าเจ้าตายแล้ว อุคตะมองด้วยดวงตาสงบนิ่ง ไม่มีแม้คำด่า ไม่มีแม้น้ำตา เขาพูดเพียงเบาๆว่า เจ้ารักเขาหรือ วิมลาน้ำตาไหลพราก พยักหน้าเบาๆ อุคตะยิ้มจางๆ ข้าจากไปเพื่อบ้านเมือง และข้าก็กลับมาพร้อมหัวใจเดิม แต่หากเจ้าไม่ใช่หญิงคนเดิม ก็อย่าทำให้ข้าขัดใจ เขาหันหลังเดินออกไป ช้าๆ หนักแน่น วิมลาร้องเรียก อุคตะ อย่าทิ้งข้าไป แต่เขาไม่หันกลับมาอีกเลย อุคตะเดินทางต่อไปเมืองหลวง เพื่อนำรายงานชัยชนะถวายเจ้าเมือง ด้วยเกียรติ ด้วยความเสียสละ และด้วยใจที่แม้แตกสลาย แต่ไม่เคยสกปรก เจ้าเมืองเห็นความซื่อสัตย์และความสงบในใจของเขา จึงแต่งตั้งให้เป็น องครักษ์แด่ธรรม วีรบุรุษ แม้สูญเสียรัก แต่กลับได้รับเกียรติและการยกย่องที่แท้จริง หลังการจากลา อุคตะตั้งมั่นรับใช้เจ้าเมืองด้วยจิตมั่นคง ไม่เคยเอ่ยถึงอดีต ไม่กล่าวโทษหญิงใด แม้แผลใจยังอยู่ แต่เขาเลือกเยียวยาด้วยการทำความดี หลายเดือนผ่านไป ในวันที่เขาเดินทางไปรักษาการที่โรงพยาบาลหลวง เขาได้พบหญิงสาวนางหนึ่งชื่อสิริวดี ผู้เป็นธิดาของคหบดีในเมือง นางมิได้งามดังวิมลา แต่มีดวงตาอ่อนโยน และใจที่มั่นคง สิริวดีเป็นผู้เดียวที่เห็นถึงความล้าภายใต้ใบหน้าเข้มแข็งของเขา เขามักคอยดูแลเขาทุกครั้งที่เขาไม่สบาย วันหนึ่ง ขณะอุคตะนั่งอยู่ใต้ต้นโพ เธอกล่าวเบาๆว่า บางครั้ง บุญก็พาเราไปรักคนที่ผิด เพื่อให้เรารู้จักคุณค่าของคนที่ใช่ อุคตะเงยหน้ามองเธอ เงียบไปนานเนินนาน ก่อนจะยิ้มอย่างสงบเป็นครั้งแรกในรอบปี อีกด้านหนึ่ง หลีวิมลา กลับค่อยๆพังทลาย สุมิตะ พ่อค้าเร่ที่เคยพูดหวาน กลับเผยท่าแท้ เขาล่อลวงทรัพย์นางจนหมด แล้วจากไปกับหญิงอื่น วิมลาถูกชาวบ้านเมิน ถูกเรียกว่าหญิงไร้สัตว์ ถูกตราหน้าแม้แต่วัดก็ไม่มีใครให้เข้าพัก เพราะชื่อเสียงของนางป่นปลี้ คืนหนึ่งขณะนั่งกอดเข่าอยู่ริมแม่น้ำเดียวกันที่เคยทิ้งผ้าพันศีรษะ นางได้เห็นผ้าผืนนั้น ติดอยู่ที่กิ่งไม้ริมตลิ่ง นางทรุดตัวร้องไห้ ข้าทำลายทุกสิ่งด้วยมือข้าเอง แสงจันทร์ส่องลงบนพื้นน้ำ เงาของนางซ้อนทับกับผืนผ้าที่เขียนชื่อชายผู้กล้า ที่เคยทรยศ หลายปีผ่านไป เมืองหลวงจัดพิธีเฉลิมฉลองให้แก่องครักษ์อุคตะ ผู้ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นท่านขุนพดุงธรรม และผู้หญิงที่เคียงข้างเขาก็คือ สิริวดี ผู้เป็นภรรยาคู่บุญ เด็กน้อยยืนโบกธง ขณะที่ผู้คนเปล่งเสียงยกย่องชายผู้ไม่เพียงชนะสงคราม แต่ชนะใจผู้คนด้วยความดี ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความซื่อสัตย์แม้ถูกทรยศ ก็ไม่ควรแปลเปลี่ยนเป็นความชั่ว ผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อความรัก ย่อมพบความแตกสลายเป็นผลแห่งกรรม แต่ผู้ที่ถือความดีมั่นไว้ แม้สูญเสีย ก็จะได้รับสิ่งที่ดียิ่งกว่าในท้ายที่สุด